สวัสดีครับ ในวันที่แดดร่มลมตกเจอกันอีกแล้วนะสำหรับเซลมิน thorauto คนดีคนเดิมพี่ นี่วันนี้เอารถไซส์ L มาให้ในแบรนด์ของ Toyota เลยกับ Toyota Corolla Altis 1.6G พี่ รถปี 2020 เลขไมล์เป็นแค่ 130,000 โล ก่อนชมรายละเอียดตัวรถผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน thorauto นะได้อัปเดตรถสต็อกเข้ามาหรือรถที่มีอยู่ในสต็อกนะให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันมิ้นมาแล้วมีแล้วจะไม่มีของแถมให้ หากใครสนใจรถคันนี้มาจากคลิปนี้พี่ ผมมีพรม Diamond Cut 6D ให้มีให้เลือกมากกว่า 20 เฉดสี หรือว่ากล้องบันทึกหน้าหลัง อยากได้แบบไหนจัดแบบนั้นผมยินดีพร้อมเสิร์ฟลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วครับอ่ะมาที่รายละเอียดตัวรถกันเลยพี่ ไฟหน้าสวยแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พี่นะนี่มีไฟ daytime ให้แบบ LED ด้วยพี่ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวสวยมากนะคันนี้นะ คนนิยมมาไปวิ่งขับ Grab ขับ Bolt กัน หน้า all new หน้าสวยแบบนี้เลยพี่นะ คิ้วโครเมียมตรงนี้ตัดกับตรงนี้สีดำแบบ piano black พี่ โอ้โห สวยจริงๆ แล้วตรงช่องระบายอากาศเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้นะ ระบายอากาศได้ดีมากพี่ ไม่ว่าพี่จะขับไปเส้นทางไหนรถคันนี้พาพี่ไปได้ทุกที่อยู่แล้วสบายๆเลยล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะพี่นะ นี่ริดหน้าแบบนี้นะแล้วก็ดอกยางหนาๆแน่นๆยาง Bridgestone ด้วยพี่นะแล้วพี่ดูพวกหมุดเดิมโรงงานนี่พี่ยังอยู่แบบนี้เลยพี่ พวกหมุดเดิมโรงงานยังอยู่แบบนี้เลยซุ้มใหม่ๆแบบนี้พี่นะ พี่ออกไปไม่ต้องทำอะไรมากพี่ไม่โดนใครตินะว่าซื้อรถไม่สวยไปซื้อรถจาก thorauto พี่ได้รถสวยได้รถดีๆไปใช้แน่นอน มาต่อที่คิ้วโครเมียมตรงนี้โอ้โหเป็นไงตัดมาตรงเส้นขอบประตู แจ่มมากนะ แล้วยังมีผ่านการตรวจ Good Inspection ให้เรียบร้อยแล้วนะพี่ ผ่านการตรวจ Good Inspection ให้เรียบร้อยได้ 5 ดาวเรียบร้อยแล้วนะคันนี้ นะมาต่อที่กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ ถือว่าเป็นรถที่คนนิยมใช้นะ เพราะว่ามันจะไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปนะรถคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือระดับผู้บริหารนะ ใช้ได้เลยนะคันนี้นะ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมพี่นะ แล้วได้กระจก safety ด้วยแบบนี้เลยพี่นะมาต่อที่ด้านใน สปอร์ตไหมล่ะต้องถามใจเธอดูนะคอนโซลสวยๆแบบนี้เลยพี่คุมโทนด้วยกับสีดำแล้วเบาะหนังหน้าหลังแบบนี้นะ แล้วดูทรงสปอร์ตด้วยพี่เบาะทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะพี่แอร์แบ็กที่เบาะมีให้หัวหอมจัดเลยคันนี้นะ แล้วก็ดี ถาดผ้ายางจากโรงงานนะ จะเป็นถาดแบบนี้มาเลยนะ จะกันฝุ่นได้ดีมากๆนะพี่นะ แล้วไปดูตรงประตูนี่ โอ้โห เป็นไงไม่มีรอยซีดขาวนะ หรือรอยแตกรายงานเลยดำมืดเลย แล้วตรงนี้ที่พักแขนเป็นหนังด้วยนะ เย็บกับด้ายสีขาวนะ โอ้โห สวยสุดๆเลยพี่นะ ประตูนี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานมีให้แบบนี้เลย ยางประตูใช้ไม่เสีย ยางประตูไม่ตายนะเขาเรียกว่ายางประตูไม่เสียนะไม่เห็นไหมทรงไม่เสียนะปกติเคยเจอแบบนี้เลย แต่อันนี้ตั้งฉากแบบนี้เลยพี่ มาต่อที่โครงสร้างกันต่อ นี่เป็นไงครับเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวให้แบบนี้เลยพี่นะตรงนี้นี่เห็นไหมว่าเป็น3ชั้นรองกันเลยนะทำให้รู้ว่าคันนี้ได้เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างเลย มาต่อที่เพจตรงนี้เลยนี่เพจเรียบๆแบบนี้ นะได้รถปี 20 นะครับตรงรุ่นกันไปเลยนะพี่นะนี่ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งเดิมโรงงานน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยพี่ทั้งบนและล่างเห็นไหม นะไม่เคยผ่านร่องรอยของการไขประแจเลยพี่ทำให้รู้ว่ารถคันนี้นะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วตัดต่อโครงสร้างเลย มาต่อที่ห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันมั่ง นี่เลยพี่ 1.6G ที่สวยที่สุดนะออนหน้า All New นี่เป็นสวยละมากเลยนะพี่นะเบาะทรงหนาๆแบบนี้แล้วตรงกลางมีที่ระบายอากาศได้ด้วยนะทั้งหน้าและหลังเลยตรงคอนโซลกลางมีแอร์ให้2ช่องนะพี่นะเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนคันนี้นะนี่แล้วมาดูความเดิมต่อเลย นะนี่เป็นไงโอ้โหเป็นไงเม็ดอาร์คเดิมโรงงานลูบไปไม่ต้องกลัวบาดมือเลยพี่ พี่ได้รถที่ดีไปใช้แน่นอนรถได้รถโครงสร้างเกรดเอไปใช้แน่นอนมาซื้อรถออโต้ล็อกเด็กมีใช้งานได้ปกตินะพี่นะแล้วดูโอ้ใหม่จริงๆใหม่มากๆนะเป็นรถปี 20 ที่ใหม่มากๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% เลยพี่ และที่สำคัญยังได้เป็นตัวดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังมาให้แบบนี้เลยนะแล้วได้เป็นล้อแม็กสวยๆแบบนี้ยางปี 23 นี่ยาง Bridgestone นะพี่ออกไปพี่ได้งานได้อีก 2-3 ปีเลยพี่เพราะว่าดูเป็นไงพวกขนยางยังอยู่แบบนี้เลยนะพี่นะทำให้รู้ว่ายางใหม่มากๆนะเพราะว่าตั้งแต่เปลี่ยนมาก็ใช้งานน้อยนะเพราะว่าสัปดาห์ 23 จริงแต่สัปดาห์แบบว่าปลายปีแล้วนะ มาชมในส่วนของโครงสร้างโดยรวมด้านซ้ายกันบ้างเหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้เลยพี่นะแล้วดูไฟท้ายนี่โอ้โหอลังช่างสุดๆนะข้างในรมดำด้วยเป็นไงโอ้โหสวยมากๆนะแล้วตัดกับคิ้วโครเมียมตรงนี้มาคาดยาวมาเต็มลำแบบนี้เลยนะในตัวของคันนี้พิเศษสุดๆเลยได้เซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้2จุดพี่ ได้เซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้2จุดถอยหลังได้อย่างมั่นใจเลยมีระบบแจ้งเตือนด้วยนะพี่นะ มาต่อเลยพี่ นี่ที่เก็บสัมภาระด้านในไม่ว่าพี่จะเก็บเอกสาร หรือกระเป๋าเดินทางนะรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางเลยพี่นะแล้วมาชมในส่วนของยางอะไหล่กันบ้างโอ้โหใหม่จัดอะไรขนาดนี้นะยางอะไหล่นะ ลายเดียวกับตัวรถด้วยลายเดียวกับตัวรถด้วยนะตัวล้อนะและที่ลากจูงฉุกเฉินมีให้เครื่องมือมีให้แม่แรงครบๆแบบนี้เลยแล้วพี่ดูพวกยาแนวโรงงานนะพี่ นี่แหละไม่รู้ว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนจิ้มท้ายนะผมก็เห็นรถที่โดนจิ้มท้ายนะ ยาแนวโรงงานตรงนี้ไม่เหลือเลยนะพี่นะยาแนวโรงงานตรงนี้ไม่เหลือเลยนะครับนะแล้วก็มาชมในส่วนของตัวฝาท้ายกันบ้างนะ นี่ให้ดูแบบนี้เลย นะนี่ฝาท้ายไม่เคยแกะนะฝาท้ายเดิมๆโรงงานเลยพี่เห็นไหมนี่ฝาท้ายเดิมนะครับผมนะน็อตเดิมนะเขาเรียกแผ่นกันความร้อนแล้วกันหรือแผ่นซับเสียงก็ได้นะยังอยู่แบบว่าหมุดเหมิดอยู่ครบแบบนี้เลยพี่หมุดอยู่ครบแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันบ้าง นี่เลยพี่ นะน็อตเดิมโรงงานเลยพี่นะไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยเห็นไหมถ้าตรงเนี้ยถ้าขยับเนี่ยจะเป็นรอยละ แต่นี่ไม่เคยขยับนะแม้กระทั่งตัวไฟหลังยังไม่เคยเปิดเลยพี่ตรงนี้จะเป็นน็อตที่ว่า ล็อกของตัวไฟท้ายนะยังไม่เคยไขเลยพี่นะแล้วดูพวก เม็ดอาร์คตรงนี้นะพี่นะโอ้โหเรียงแถวแบบนี้เลยทำให้รู้ว่ารถคันนี้เดิมมากจริงๆพี่ เดิมจริงๆดูฝั่งซ้ายนี่ เป็นไงเดิมไหม โอ้โหสวยจริงๆนะพี่นะแล้วนี่ไฟเบรกโดยสารแบบ LED อยู่อย่างนี้เลย เป็นไงครับคันนี้นะ Toyota Corolla Altis 6G นี่ผ่านไปครึ่งคันนะพี่ความเดิมของรถคันนี้ผมยังไม่เห็นตำหนิเลยนะยังไม่เห็นตำหนิเลยนะว่ารถคันนี้ไม่เดิมมาต่อที่ฝั่งขวากันบ้างพี่ดูซุ้มนี่ไม่เคยแกะดูกันชนหลังพี่ไม่อ้าออกจากกันเห็นไหม ยังอยู่ตำแหน่งที่มันใช้ได้มันอยู่ตำแหน่งที่แบบมันมาจากโรงงานแบบนี้เลยพี่นะแล้วดูด้านในซุ้มล้อพี่ไม่มีพวกยางมะตอยเกาะเลยนะพี่นะหรือว่าสนิมไม่เห็นเลยพี่ สวยมากนะล้อมงล้อแม็กนี่ไม่เคยขูดฟุตบาทเลยเห็นไหมว่าหัวน็อตเนี่ยยังไม่เคยไขเลยพี่ผู้โดยสารด้านหลังขวามั่งเบลใช้งานได้ปกติเลยพี่นะเบาะเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะเพราะว่านี่เห็นไหมทรงดีๆทรงหนาๆเลยอยู่ในตำแหน่งที่มันแบบว่า ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เลยเพราะว่าเบาะมันหนามากเลยนะ มาดูต่อในส่วนของโครงสร้างบ้าง นี่เป็นงานแน่นๆเลยนะยางแน่นๆเลยนะ นี่เป็นไงลูบไปเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวบาดมือเลยเพราะว่ามันเป็นเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะพี่นะเป็นเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะ มาต่อในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้าง นี่แล้วคันนี้ได้กุญแจแบบ smart keyless ด้วยนะได้กุญแจแบบ smart keyless ด้วยนะพี่ นี่กระจกไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับออโต้พี่ระบบ central lock มีให้ปรับเข้ากระจกไฟฟ้าได้จากตำแหน่งนี้เลยพวงมาลัย multi นะครับฝั่งซ้ายพี่ควบคุมเครื่องเสียงได้นะดูเรือนไมล์เนี่ยโหคลาสสิกสุดๆนะแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 โลพี่ไมล์แท้รับประกันวิทยุ CD MP3 มีมาให้เป็นแบบจอตั้งมาให้แบบนี้ด้วยพี่แอร์ออโต้โหเย็นมากเลยพี่นะแล้วก็มีระบบการลื่นไถลให้เกียร์ออโต้เป็นแบบถุงด้วยนะเป็นแบบถุงด้วยนะพี่ระบบเบรกมือใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็ที่พักแขนเป็นแบบหนังด้วยพี่นะ เดี๋ยวก่อนไปชมห้องเครื่องนะผมให้ดูตัวโครงสร้างของคนขับกันก่อนพี่ นี่เป็นไง เม็ดอาร์คเรียงแถวแบบนี้เลยพี่ทำให้รู้ว่ารถคันนี้นะทั้งซ้ายและขวาไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างเลยพี่นะเดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่โอ้โหสตาร์ทเครื่องไว้อยู่ด้วยเครื่องเดินเนียนกริบเลยพี่นะนี่เลยตอนนี้ห้องเครื่องแห้งๆเนียนๆเลยพี่เห็นไหมไม่มีพวกปะเก็นแลบหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะพี่นะ รถเดิมโครงสร้างดีนะครับผมนะเห็นไหมน็อตเนื้อสีอยู่แบบนี้เลยยาแนวโรงงานแบบนี้เลยพี่นะแล้วก็ในส่วนของ คานหน้าครับไม่เคยแกะเลยเห็นไหมว่าถ้าคานหน้าแกะตัวนี้ต้องขายแล้วแต่นี่น็อตยังอยู่เป็นน็อตเดิมโรงงานอยู่เลยนะลูบไปไม่มีดุ้งเลยพี่ LR อยู่ครบนี่ LR นะครับช็อคแต้มสีโรงงานยังอยู่นะเห็นไหมว่าไอตัวความร้อนพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะไอตัว ที่เขาเรียกว่าหม้อพักน้ำ ยังเป็นสีชมพูนี่อยู่เลยพี่นะแล้วก็ฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคยแกะเลยเห็นไหมว่าน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยพี่แผ่นกันความร้อนมีให้นะพี่นะแล้วดูติ๊กเกอร์ อยู่ครบๆแล้วไม่มีร่องรอยของการแกะด้วยนะ ไม่มีร่องรอยของการแกะด้วยนะพี่ เป็นไงเรียบเลยพี่นะแล้วดูนี่ เป็นไงกดไปนิ่มๆเป็นรอยเล็บเลยพี่เห็นไหมเป็นรอยเล็บเลยนี่คือเดิม อันนี้คือเดิมจริงๆมาดูคันหน้าฝั่งซ้ายกันบ้างพี่เห็นไหมว่าน็อตเดิมโรงงานแบบนี้ไม่เคยแกะเลยพี่ไล่เรียงมารูปไปไม่มีดุ้งเลยนะพี่นะนี่ 1L 1L พี่ นี่นะ แล้วก็แบตนะครับผมนะเปลี่ยนให้ใหม่ดูแลให้ค่าแบตสูงมากนะพี่แล้วดูเม็ดอาร์ตรงนี้ เดิมจริงๆนะพี่นะแล้วดูกาบซ้ายไฟหน้ายังไม่เคยแกะเลยด้วยนะแล้วฝาโปร่งน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยพี่นะนี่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 เป็นไง toyota นะแล้วตาปลายังอยู่เลยตาปลายังอยู่แบบนี้แสดงว่ารถคันนี้โคตรเดิม โคตรเดิมเลยพี่นะหากใครสนใจนะรถคันนี้นะพี่รถเก๋งไซส์ L กับ Toyota Altis 1.6G เลขไมล์ 130,000 โลปี 2020 ผมให้ราคานี้เลยพี่ 499,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 พี่เหมือนเดิมไม่ว่าพี่อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านหากสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ